สวัสดีท่านผู้ชม เดี๋ยวรีวิวบ่ออีกสักครั้งครับ เมื่อคลิป คลิปที่ผมทำไปตอนนั้นเนาะมัน อะไรบอกว่าเจาะไปสิบวา <laughs> หย่อนลงไป สี่ท่อนอ่าไม่รู้ว่าผมพูดไม่ชัดหรือว่าท่านผู้ชมฟังผิดนะ หย่อนหย่อนลงไปสี่ท่อนนะครับ สี่ท่อน แล้ววันนี้มามาแก้ใหม่ครับเพราะว่าน้ำมันขาดแล้วท่อมันเขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้หย่อนลงไปอีกประมาณสองศอกครับ สองศอก อืมประมาณครึ่งท่อนครับท่านผู้ชมพูดผิด ครึ่งท่อนก็ สองเมตรประมาณสี่ศอกครับ นะ แต่ว่าน่าเสียดายครับคือวันนี้แดดไม่ค่อยแรง นี่นะ จะดูน้ำครับว่ามันมันเพียงพอหรือเปล่า แต่ว่าตอนยังไม่ได้ไม่ได้หย่อนลงไปเพิ่มอ่ะน้ำไม่พอใช้ครับ ตัวเนี้ยมันน้ำมันขึ้นมาแล้วมันไม่เต็มท่อครับ เต็มขาดเต็มขาดเต็มขาด แล้วก็เสียงลมมันก็เข้าท่อครับ ตอนนี้คือไม่มีแล้ว เงียบปกติ น้ำก็จะไหลประมาณนี้นะครับ พอได้อยู่ กะว่าจะรอดูแดดแรงๆแดดไม่มานะท่านผู้ชม ตอนนี้บ่ายสามนะครับประมาณสามโมงกว่าๆเนี่ย ครึ้มมากครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้แดดจ๋าเลย อันนี้เป็นมอเตอร์ไอ้ submerse นะครับเป็นสี่แรงนะครับท่านผู้ชม สามพัน วัตต์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์แปดแผงครับ เป็นระบบ ไฟบ้านแล้วก็ โซลาร์เซลล์ครับแต่ว่าไฟบ้านก็ เดี๋ยวต้องคอยดูนะถ้าน้ำไม่พอก็ต้องใช้ไฟบ้าน ดึงเข้ามาเพิ่มครับ ถ้าอย่างกลางวันแบบนี้สบายๆครับนี่นะ ดึงใส่น้ำใส่ข้าวครับเนี่ย ปลูกข้าวได้พริกไทยครับ <laughs> โอ้ดูพริกไทยแบบ เยอะเยอะมาก โอ้ดูดิเต็มเลยนะโดยเฉพาะอันบนนี่นะ เนี่ยน้ำขังดีแต่ว่าได้พริกไทยน้ำมาแทนครับ อีอันล่างอันถัดไปน้ำไม่ค่อยขังแต่ว่าอีนั้นได้พวก หญ้า <laughs> หลายๆอย่างเต็มเลย โอ้ย ทำนาเหนื่อยครับ ราคาก็ เหนื่อยเหมือนกัน บางเจ้าก็ได้ไม่ถึงห้าพัน บางเจ้าก็ได้ห้าพันกว่าครับ นี่นะน้ำ น้ำอันนี้ เป็นโซลาร์เซลล์นะ ดึงขึ้นมาครับเนี่ยนะ กลางกลางคืนก็ไม่ไม่ได้ทำงานครับสำหรับโซลาร์เซลล์ อาศัยว่าดึงกลางวัน ความจริงมันก็ไม่ไม่ค่อยพอใช้นะ ถ้าแห้งมากๆก็ต้อง ใช้เนี่ย ใช้โก้งมาช่วยครับ นะทีแรกใครเห็นก็ว่าข้าวสวยนะ แต่ว่าไปไปมาๆหูหญ้าเต็มเลย ไปโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ